พุทธพรหมปัญโย นะก็ได้ให้ธรรมะไป บ้างแล้วเนาะ วิธีช่วย สติ นะถ้าเรามีสติสักอย่างเดียวโยมเราทำอะไรได้ทุกอย่าง ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิขังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมตังเวทิตาโพวิญโยเหติ
โรคโควิดนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็น นะแมสปกป้องแอลกอฮอล์ป้อง ร่างกายของเราเนี่ยยารักษาโรคเนี่ยจริงๆอ่ะที่เรารับกันไปเนี่ย
แต่ที่สาม เดี๋ยวให้พระคุณเจ้าเป็นคนเลือกออก17ใบเดี๋ยวเราชมอยู่ข้างนอกนะคะเดี๋ยวจะมีน้องที่อยู่ข้างในนะคะนำ ส้มฉุนนะคะแล้วก็
งานนู้น
ที่ว่าเป็นโรงพยาบาลไหนก็ไม่มีระบาดแบบนี้นะคะเราไม่อยากให้ใครป่วยนะคะใครติดเชื้อแต่ว่า เรา นะคะถือว่า คุณจะได้ป่วยที่ไหน ก็ต้องการให้รักษา และท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ยกเหล่ากาชาดนะคะ ซึ่ง ตั้งใจทำพร้อมกับทีมนะคะ สกัดเย็นนะคะนำกระชายขาวสกัดเย็นมาผสมกับน้ำผึ้งมะนาว อะไรอ๋อ <laughs> คนละหนึ่งใบนะคะ สาธุค่ะ โชคดีแน่ต้องมีคนได้เห็น รับส้มฉุนได้นะคะ จากท่านเจ้าอาวาสนะคะ ผู้ที่ติดเชื้อโควิดของจังหวัดชัยนาทและโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะค่ะ
ต้องบ้าน ถ้าสีเหลืองเนี่ยปอดอักเสบเนี่ยจะต้องรอปอดอักเสบไม่แน่แต่อาการสีเขียวใน14
อย่าง
วัน
ค่ะท่านคะอย่างวันนี้
ของอย่างนี้จะใช้พรุ่งนี้
ครับก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็เรียนว่าใน สถานการณ์ปัจจุบัน นะครับโควิด-19 ของจังหวัดชัยนาทเนี่ย นะครับผมเรียนว่าตอนนี้ นะครับในพื้นที่ชัยนาทเนี่ยก็จะไม่มีโควิด-19 ในพื้นที่ก็จะมีรับคน พี่น้องประชาชนชาวชัยนาทที่มีชื่อทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดชัยนาทกับครอบครัวเนี่ย ก็จะรับเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทตอนนี้ก็มีติดต่อเข้ามามากพอสมควร นะครับอย่างเมื่อวานนี้นะครับยอดเมื่อวานที่ออกแล้วเนี่ยมีทั้งหมด49 คน 49 คนเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น4ประเภท ก็คือเป็นครอบครัวของที่มาครั้งก่อน นะครับอยู่2ราย นะครับแล้วก็มีคนที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนที่มีการติดนะครับหรือโรงงานที่มีการติดเนี่ยแต่ยังไม่ได้รับตรวจอะไรแล้วก็จะมาตรวจที่นี่เหมือนกันอันนี้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะมีผู้ที่ตรวจ antigen test ครับ ATK แล้วส่วนหนึ่งก็มาตรวจยืนยัน RT-PCR อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนที่ตรวจ RT-PCR แล้วนะครับมารับการรักษาก็จะเป็นคนอยู่อย่างเงี้ยครับผม ก็เรียนว่าจากผู้ที่ต้องการเข้ามารักษาใน ที่พื้นที่ภูมิลำเนาที่ชัยนาทเนี่ยนะครับที่มีชื่อในชัยนาทเนี่ย นะครับจากจำนวนที่มากขึ้น นะครับตอนนี้โรงพยาบาลหลัก นะครับก็คือโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรกับโรงพยาบาลสัพพยาเนี่ย เราจะรับผู้ป่วยที่มีอาการ เหลือง แก่ๆสีส้มมานะครับสีส้มกับสีแดงเข้าไปอยู่เป็นหลัก นะครับแล้วโรงพยาบาลสนาม แห่งที่1นะครับเราก็จะรับผู้ที่มีอาการที่เป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองหรือสีเหลืองอ่อนๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่1นะครับหลังจากที่รับการรักษาแล้ว ส่วนหนึ่งนะครับถ้ามีอาการดีขึ้นนะครับกลายเป็นเกือบเขียวหรือเหลืองอ่อนๆเราก็จะส่งมาที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่2ซึ่งอบจ.จัดขึ้นอีก60 เตียงนะครับสำหรับโรงพยาบาลสนามแห่งที่1มี90 เตียงโรงพยาบาลสนามแห่งที่2เนี่ยก็จะมี60 เตียง นะครับอีกวันสองวันก็จะพร้อมที่จะใช้ ดำเนินการแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ย พี่น้องที่ อยู่ในพื้นที่คุมสูงสุดและเข้มข้นนะครับหรือจังหวัดอื่นๆที่เป็นคนของชัยนาทเนี่ย นะครับที่เข้ามาเนี่ยถ้ามีอาการเขียว นะครับเราก็ให้รักษาอยู่2อย่างนะครับก็คือ Home Isolation หรือ HI นะครับถ้าที่บ้านไม่มีความเหมาะสมที่จะรักษาตัวได้ เราก็มี CI นะครับ Community Isolation สำหรับรองรับอีกนะครับซึ่งทุกอำเภอเนี่ยนะครับก็จะมี center ในการ รับผู้อยู่ในภูมิลำเนาของอำเภอนั้นนะครับมาเข้ารับการรักษานะครับและทุกอำเภอเนี่ยก็จะมีทั้ง CI และ HI ครบถ้วนนะครับแล้วก็มีเพียงพอที่จะรับพี่น้องประชาชนที่กลับมาจากพื้นที่ครับ